ฮัลโหลฮัลโหลคุณกำลังอยู่กับช่อง Go with ลุงนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงจะพาทุกคนไปแช่ออนเซ็นที่เปิด 24 ชั่วโมงใน Tokyo กันนะครับ
ようこそ。
ที่ Tokyo โทโยสุมันโยโนยุนะครับออนเซ็นนี้ตั้งอยู่ในตลาดปลาโทโยสุนะครับตลาดปลาแห่งใหม่ของ Tokyo นะครับ ลุงจองออนเซ็นนี้ผ่านแอป Klook นะครับ สำหรับวิธีการก็ง่ายมากๆครับเพียงเราเข้าไปที่แอป Klook นะครับแล้วเลือกโทโยสุมันโยคลับครับเลือกวันที่เราจะไปแช่ออนเซ็นเลือกแพ็กเกจแช่ออนเซ็นนะครับ ของลุงเลือกบัตรแช่ออนเซ็นและแช่เท้าในช่วงวันธรรมดาพร้อมกับบุฟเฟ่อาหารนะครับ120 นาทีจะตกอยู่คนละ 6,203 เยนนะครับลุงไป 2 คนก็สามารถเลือกซื้อพร้อมกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับสามารถใช้โค้ดส่วนลดจาก Go with Lung KLK ได้อีกด้วยนะครับ เมื่อซื้อเสร็จแล้วทาง Klook ก็จะส่ง QR code มาให้ในแอปเรานะครับ เมื่อได้ QR code แล้วนะครับเราก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ล็อบบี้ซึ่งอยู่ชั้น 7 กันเลยครับ นี่ล็อบบี้ออกจากลิฟต์มาก็จะมีน้องพนักงานมาบอกให้เราถอดรองเท้าใส่ถุงสีน้ำตาลนี้ไว้นะครับ จากนั้นให้เราเอา QR code ที่ได้จากแอป Klook นะครับไปให้ที่ front เขาดูครับ เขาก็จะสแกนแล้วถามชื่อและแพ็กเกจที่เราจองมาว่าถูกต้องไหมนะครับ ในแพ็กเกจที่จองมาจะไม่รวมค่าภาษีอาบน้ำอีกคนละ150 เยนนะครับให้เราจ่ายที่ตู้อัตโนมัติตอนเรากลับนะครับ ลุงจะได้บัตรบุฟเฟ่อาหารที่ชั้น 5 ซึ่งจะมีให้เลือกระหว่างอาหารกลางวันและอาหารเย็นนะครับซึ่งลุงเลือกรอบเย็นไว้นะครับ และจะได้กุญแจตู้ล็อกเกอร์ที่มีหมายเลขตู้ล็อกเกอร์ของเรานะครับ และกุญแจนี้จะเอาไว้ใช้แตะซื้อของหรือใช้ซื้อบริการต่างๆที่เราเพิ่มเติมภายในออนเซ็นนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกชุดยูกะตะกันครับ มีไซส์ให้เลือกนะครับทั้งชายทั้งหญิงนะครับ อ้อที่สำคัญลืมบอกไปครับไม่อนุญาตให้คนที่มีรอยสักเข้าใช้บริการนะครับ ไปเราไปแช่ออนเซ็นกันดีกว่าครับตัวออนเซ็นจะอยู่ที่ชั้น 6 นะครับแยกห้องชายและหญิงนะครับผู้ชายจะเป็นสีน้ำเงินผู้หญิงจะเป็นสีแดงนะครับหลังจากเข้ามาข้างในนะครับก็หาตู้ล็อกเกอร์ตามเลขกุญแจของเราเลยนะครับข้างในจะมีผ้าขนหนูไว้ให้บริการนะครับภายในบ่อออนเซ็นนะครับจะมีทั้ง indoor และ outdoor นะครับน้ำออนเซ็นที่นี่จะมาจากยูกาวาระออนเซ็นและจากฮาโกเน่นะครับสำหรับวิวออนเซ็นที่นี่ถือว่าดีมากๆเลยครับและมีห้อง relax อยู่ชั้น 2สำหรับห้องนี้หลังตี 3จะมีค่าบริการเพิ่มเติมนะครับ มีห้องอ่านหนังสือการ์ตูนนะครับ บน rooftop ก็จะมีออนเซ็นสำหรับแช่เท้าครับ ซึ่งจะอยู่ที่ชั้น 9 นะครับ Rooftop Foot Bath Entrance นะครับ บรรยากาศกลางคืนดีมากๆเลยครับ หลังจากแช่น้ำเสร็จแล้วก็ไปกินบุฟเฟ่กันครับ
เป็นไงครับ
สุดยอด ตอนนี้เราแช่ออนเซ็นเสร็จแล้วนะ
แต่เรามากิน
เรา
บุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่
นี่
เป็นมื้อค่ำนะ
เราซื้อแพ็กเกจเป็นบุฟเฟ่ 120 นาที
พร้อม บัตร แช่ออนเซ็น
ใช่ ป่ะ
กินเสร็จก็ไปแช่เท้าข้างบน rooftop
กินหรือเราจะกลับไปแช่ออนเซ็นต่ออีกก็ได้เออ
ก็ได้
ก็คืออยู่แม่งทั้งวันนะ
เฮ้ยห้องออนเซ็น
อืม ดีดีดี
บ่อ ออนเซ็นดีมาก
ดีมากมันมีที่นวด โอ้ชอบมาก
เจ๋ง
ชอบชอบ
ก็ดีดูทันสมัยวิวดี
ออกไปข้างนอกป่ะ
ออก
เออ
ข้างนอกดี
ใช่
วิวดี
ของผู้หญิงติดกับบันไดหนีไฟ
อ๋อ
ข้างนอกนะ
ล่าสุด
อืม
ของผู้ชายมันเห็นวิวพระอาทิตย์ตกพอดีเลยตอนเย็นนะ
เออ นกบิน
แต่คิดว่าน่าจะสลับวันกันนะสลับเช้าสลับ
เออ
ตก
ใช่ไป กินไปกินกัน
ความลับอยู่ หลังจากเอา ticket ไปแลกนะครับ จะได้บัตรคล้องคอมาคนละ1อันนะครับ ส่วนใครจะเพิ่มบุฟเฟ่แอลกอฮอล์ก็สามารถซื้อเพิ่มได้เลยนะ จุดที่แลกบัตรนะครับ แช่มา แล้วก็มากดนี้ เครื่องรินเบียร์ โอ้ยน่าจะอันนี้งบเยอะกว่านี่ไง เจ๋ง เครื่องรินเบียร์ อย่างชอบ เติมฟองหน่อยนี่ โอเค สำหรับเมนูอาหารก็มีความหลากหลายนะครับ มีซูชิ มีปลาดิบ มีสลัดปลานะครับ มีขนมนมเนยของทอดต่างๆนะครับ และสามารถเพิ่มเป็นบุฟเฟ่อาหารอิตาเลียนได้ด้วยนะครับ มีเชฟทำสปาเกตตี้ มี คาโบนาร่า มีอะไรดีๆให้เยอะเลยครับ และนอกเหนือจากบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับ เราก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ผ่านแท็บเล็ตนะครับ มีเมนูในแท็บเล็ตเพิ่มเติมอีกนะครับ หลังจากที่ได้ใช้บริการเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปเช็คเอาท์กันครับ และจ่ายเงินค่าภาษีอาบน้ำและค่าบุฟเฟ่เบียร์ที่ลุงซื้อเพิ่มครับ สามารถจ่ายได้ที่ตู้อัตโนมัติเลยนะครับ หลังจากจ่ายเงินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้แผ่นบาร์โค้ดมาคนละใบนะครับ เพื่อไว้สำหรับสแกนขาออกนะครับ
เป็นไงครับ
ดีมาก
คุ้มไหม
คือ
คุ้มไหมกับ1,300 บาทที่จ่ายไป
แล้วก็แค่ค่านั่นน่ะ
ทั้งค่าเข้าและค่าบุฟเฟ่ต์เลย
คุ้มมาก
คุ้มมากทั้งค่าออนเซ็น
ไม่รวมบุฟเฟ่
รวมแล้ว ยังไม่รวมบุฟเฟ่เบียร์ บุฟเฟ่เบียร์1,600 เยน
มาก
เอาคืนเขาด้วยนะ เอาถุงเขาคืนนะเจ้าถุงเขากลับนะ
คืนถุงมา
แล้วก็คืนถุงเขาที่นี่นะ อืม แค่นี้เอง ออกได้เร็ว
หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนได้เจอที่เที่ยวใหม่ๆใน Tokyo นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และ Donate ให้ลุงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Go with ลุงนะครับ ขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกกับทริปที่กำลังจะเกิดขึ้น เดินทางปลอดภัย bye bye ปูนปูน
豊洲からの折り返し乗車はできませんので、ご注意ください。この先、揺れますので、ご注意ください。
อ้อลุงลืมบอกไปครับสำหรับวิธีการเดินทางที่จะมาแช่ออนเซ็นที่นี่นะครับ สามารถขึ้นรถไฟสายยูริกะโมเมะนะครับ ให้ไปลงที่สถานีชิโจมาเอะหรือ U14 ได้เลยนะครับ
本日はゆりかもめにご乗車いただきありがとうございました。まもなく終点豊洲、豊洲です。有楽町線はお乗り換えです。右側のドアが開きます。お忘れ物のないようにご注意ください。
สถานีสุดท้ายพอดีครับ
อืม
ไปลง